เขียว
ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง on Radio โดย เอิ้น ปานระพี ป้อม ภาวุธ และเฮง วิชัย สนับสนุนโดย Schneider Electric ผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการพลังงานระดับโลก และสามารถ Innovation Award สนับสนุนทุกความคิด สร้างนักธุรกิจ เถ้าแก่น้อยเทคโนโลยี
ไหนดูสิเป้าหมายที่แกว่าเด็ดน่ะ
ที่นี่เลยครับ มีแค่กล้องวงจรปิด ระบบสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือเครื่องเอ็กซเรย์ผ่านไปได้ทุกอย่างก็เป็นของเราแล้วครับลูกพี
ไอ้บ้า
่
นี่มันอุปกรณ์จาก เอช ไอ พี ทั้งนั้นน่ะเขาทำมากว่า สิบห้า ปีแล้ว ไป เปลี่ยนเป้าหมาย
ที่ไหนมี เอช ไอ พี ที่นั่นขโมยไม่กล้า ไม่เชื่อก็ลองดู ระบบรักษาความปลอดภัยต้อง เอช ไอ พี โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สาม หรือคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท เอช ไอ พี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง on Radio นะครับ วันนี้เริ่มต้นวันจันทร์ที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ วันนี้พบกับผมวิชัยวรธานีวงศ์ครับ เราก็มาในเวลาค่อนข้างจำกัดนะครับ เรื่องราวที่จะมาฝากกันในวันนี้ เชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นผู้ปกครองอยู่ ก็คงอยากจะเห็นลูกหลานนั้นสามารถที่จะเรียนหนังสือได้ดีขึ้นกับเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาด้วยเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งวันนี้มีคำศัพท์อยู่คำหนึ่งก็คือ IoT หรือว่า Internet of Things ซึ่งได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ และถามว่า เอ๊ะ แล้วเทคโนโลยีที่ว่ามานี้จะสามารถนำมาประยุกต์นำมาปรับใช้กับเรื่องของการพัฒนาการศึกษาของเมืองไทยได้หรือไม่ ทางรายการวันนี้ได้คุยกับท่านดอกเตอร์อัครฤทธิ์สังเพชรนะฮะ อาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ท่านอยู่ในสายครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ โอ้โห วันนี้หลายๆคนถ้าหากว่า เอ่อ ตอนเย็นๆก็คงจะเดินทางออกไปเวียนเทียนนะฮะ หลังจากที่ทำบุญกันตอนเช้าแล้ว เรียกว่าถ้าหากว่าอยู่กับบ้านได้อากาศร้อนๆก็คงอยู่ แต่ว่าวันนี้เนื่องจากเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ก็อาจจะทำให้หลายคนออกมา แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือชีวิตของคนณวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงโดยการใช้เอาเทคโนโลยีเข้ามาทำให้ชีวิตสะดวกสบายมากขึ้น เราเราอยู่ในช่วงของสังคมที่เรียกว่า Smart City ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับผม ก็ ในช่วงนี้นะครับในในในบ้านเราในปัจจุบันนี้ ก็เราใกล้เคียงกับเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับผู้คนในปัจจุบันรู้จักอุปกรณ์มันมีอุปกรณ์สื่อสารพวกสมาร์ทโฟนนะครับหรือหรือแท็บเล็ตนะซึ่งเทคโนโลยีจากเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะเข้าถึงได้แต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยคนเราสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนหนึ่งก็คือเราถือว่าเรามีโครงสร้างพื้นฐาน
อืม ฮะ
เพิ่มขึ้นในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าปัจจุบันนี้เราอยู่ในยุคของ Smart City เต็มตัวไหมหรือ Smart Life เต็มตัวไหมเราก็ยอมรับว่า ยังมีส่วนอื่นที่เราต้องการเพิ่มเติมอีกนะครับ ทั้งในเรื่องของซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์ infrastructure นะครับระบบต่างๆ ที่จะต้องเชื่อมโยงกันที่ต้องพัฒนาไปอีกระดับหนึ่งครับ
อืมอาจารย์ครับแล้วทีนี้การเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการศึกษาอาจารย์มีคำแนะนำอย่างไรครับ Internet of Things จะสามารถพัฒนาการศึกษาของคนไทยได้ไหมครับอาจารย์
ครับผมก็ ในเรื่องนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของการ ก็เป็นการพัฒนาการศึกษานะครับ ก็คือเราสามารถปรับเอาเทคโนโลยีพวก IoT นะครับ ที่เขาบอกว่าปกติเนี่ยมันจะประกอบด้วยตัวเซนเซอร์นะครับมีแล้วก็มีเรื่องของ network นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการประมวลผลนะครับ หรือการเพิ่ม intelligence นะครับ หรือความฉลาดหรือความอัจฉริยะในการ ใช้ข้อมูลเข้ามานะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถนำมาช่วยได้นะครับ ก็คือเริ่มจากตั้งแต่ง่ายๆ อาจจะเหมือนกับว่าในเรื่องของการพัฒนานักศึกษานะครับ ให้เข้าใจเทคโนโลยีก่อนนะครับ
ฮะ
ให้ให้รู้จักกับเทคโนโลยีมากขึ้นว่าแบบ นอกจากเราจะใช้แค่สมาร์ทโฟนเนี่ยเราสามารถเอาอุปกรณ์พวก เซนเซอร์นะครับ หรือหรือว่า Customized Board นะที่สามารถมาพัฒนาได้ยังไง นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปพัฒนาการศึกษาได้นะครับ โดยให้นักศึกษาหรือนักเรียนเนี่ยได้ได้รู้จักใช้งาน นะครับ หรือว่านอกจากนี้ก็จะมีส่วนอื่นอีกว่าให้กับอาจารย์ผู้สอนนะครับสามารถเอาเทคโนโลยีพวก learning management system นะครับ ที่ควบคู่กันมาเนี่ยสามารถ วิเคราะห์นะครับ การทำงานของนักศึกษานะครับ หรือว่าเอามาจับดูว่าความสนใจของนักศึกษาเนี่ยอยู่ที่ส่วนไหนแล้วเราสามารถพัฒนาบทเรียนไปได้มากขึ้นอย่างไรอะไรเงี้ยครับ เราสามารถพัฒนาเพิ่มเติมได้เหมือนกัน
ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราจะใช้ IoT ในเรื่องของการศึกษาเราจะต้องเตรียมการอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยที่สำคัญเลยก็คือจะต้องมีเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับทางด้านเครือข่ายอย่างน้อยเนี่ยอาจจะต้องเพียงพอนะครับแล้วก็สามารถโดยเฉพาะเครือข่ายไร้สาย นะครับที่เป็นเรื่องสำคัญมากพอสมควรนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของทั้ง hardware infrastructure นะครับในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์หรือว่า ในฝั่งของ ระบบสารสนเทศนะครับ ที่จำเป็นจะต้องมีการเชื่อมโยงกันทั้งหมด
อืม
ตั้งแต่ การใช้งานภายในห้องเรียนนะครับ การติดตามอาจจะเป็นการติดตามการส่งงานนะครับ หรือว่าการให้ข้อมูลกับนักศึกษานะครับ หรือว่าเอามาช่วยในการส่งเสริมการเรียนรู้นะครับ
ครับ
ในการให้นักศึกษาเนี่ยสามารถใช้ ทำงานร่วมกันได้นะครับ ผ่านระบบ ระบบเทคโนโลยีนะครับ เช่นแบบอาจจะใช้เทคโนโลยีคลาวด์นะครับ
ฮะ
เอาเอามาช่วยนะครับ ควบคู่ผสมผสานไปกับเซนเซอร์นะครับซึ่งสามารถสมมตินักศึกษาทำวิจัยเนี่ยเขาสามารถ deploy เซนเซอร์ไว้ตามที่ต่างๆได้นะครับ แล้วก็ส่งไปประมวลผลบนคลาวด์นะครับ และระหว่างนั้นเขาก็สามารถ คุยกับเพื่อนได้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้ว
อืม
อาจจะคุยกับอาจารย์ได้ด้วยนะทางนี้ก็ทำให้มีการส่งเสริมการทำงานร่วมกันนะครับทำให้นักศึกษาเนี่ยสนใจการศึกษามากขึ้นนะครับ
ครับที่ผ่านมาหลายๆประเทศเขาใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอนมาค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็น แอล เอ็ม เอส ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ผม
แล้วก็ยังมีตัวอื่นๆอีกแต่ว่าเนื่องจากว่าเวลาจำกัดเดี๋ยวโอกาสหน้าดีกว่าครับอาจารย์นะเราจะคุยกันเต็มๆเพราะว่าณวันนี้เด็กไทยเราจริงๆความสามารถไม่แพ้คนอื่นเพียงแต่ว่า
ครับ ครับ
เราน่าจะมีโอกาสได้ส่งเสริมพวกเขาเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้วก็เปิดกว้างทางความคิดตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการเรียนการสอนเรียนสมัยเรียนที่ไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้ถูกต้องไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ เดี๋ยวนี้จะมีในเรื่องของออนไลน์นะพวก Massively Open Online Course นะครับ ก็อย่างเทคโนโลยีอย่าง edX หรือ Coursera ครับ
อืม
เขาจะมีคอร์สที่แบบเปิดสอนทางออนไลน์เลยนักเรียนสามารถเปิดเข้าไปดูวิดีโอนะครับ แล้วก็ทำ assignment บนนั้นได้ส่งได้นะครับ
นั่นเลยครับเดี๋ยวคงจะต้องมาคุยกันในรายละเอียดในโอกาสต่อไปนะครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์เอกฤทธิ์นะครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
และสวัสดีคุณผู้ฟังด้วยครับ
ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง on Radio โดยเอิ้น ปานระพี ป้อม ภาวุธ และเฮง วิชัย สนับสนุนโดย Schneider Electric ผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการพลังงานระดับโลก และสามารถ Innovation Award สนับสนุนทุกความคิด สร้างนักธุรกิจเถ้าแก่น้อยเทคโนโลยี